สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆสไตล์ Good Night นะครับ EP นี้เราจะมากล่าวถึงพระสมเด็จในของกรุบางน้ำชนว่า พระสมเด็จกรุบางน้ำชนที่มีคำกล่าวถึงปีระกาป่วงใหญ่มีจริงหรือไม่ พระสมเด็จกรุบางน้ำชน มีเรียกหลายชื่อ บางก็ว่าสมเด็จปีระกา บางก็ว่าสมเด็จปีระกาป่วงใหญ่ สมเด็จเขียว สมเด็จกรุบางน้ำชน เป็นพระสมเด็จที่สร้างขึ้นที่วัดบวรสถานสุทธาวาส วัดพระแก้ววังหน้า และทันท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตปลุกเสก ที่ถือว่าเป็นรุ่นที่สมเด็จปลุกเสกที่กรุบางขุนพรหมเพราะสร้างก่อน คือตำนานเนี้ยเป็นตำนานที่เขากล่าวกันมาว่า สมเด็จโตท่านสร้าง พระสมเด็จกรุบางน้ำชน ทันเจ้าพระคุณสมเด็จ เราจะมาดูว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ในหลวงรัชกาลที่ 5 ท่านทรงบรรลุนิติภาวะในปีที่เกิดโป่งใหญ่ ท่านทรงนำพระพิมพ์สมเด็จที่เหลือจากการบรรจุกรุที่วัดบางน้ำชนจำนวนหนึ่ง พระราชทานแก่ประชาราษฎร์และข้าราชการในสำนัก ปีนั้นก็คือปีพุทธศักราช 2416 ในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันในรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2411 จนถึงพุทธศักราช 2416 คณะกรรมการเผยแพร่เอกสารประวัติศาสตร์สำนักนายกรัฐมนตรีจัดพิมพ์เผยแพร่ ในปีพุทธศักราช 2516 หน้า 121 ถึงหน้า 129 บันทึกไว้ว่ารัชกาลที่ 5 ท่านทรงผนวดเป็นพระภิกษุและบรมราชาภิเษกครองราชย์เป็นครั้งที่สอง ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือกล่าวว่าท่านเสด็จไปที่วัดบางน้ำชน และหาหลักฐานการแตกกรุที่บางน้ำชนไม่ได้ว่าแตกกรุเมื่อใด พระพิมพ์สมเด็จดังกล่าวนี้ได้จัดการสร้างและเสกที่วัดบวรสถานสุทธาวาสหรือพระแก้ววังหน้า มิได้สร้างจากวัดระฆัง มีอยู่หลายพิมพ์ด้วยกันที่แพร่หลายมากก็คือพิมพ์ปกโพเม็ด จากการค้นหาประวัติและหนังสือจดหมายเหตุ ไม่พบว่ามีการกล่าวถึงสมเด็จพระจารย์โต ที่มีบทความที่น่าสนใจก็คือคุณสิริกิติยากรเจนเซ่นหรือคุณใหม่ พระธิดาคนเล็กในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา ร่วมมือกับ The Crown และเครื่องดื่ม 100 plus ชวนผู้ทรงคุณวุฒิ3ท่านที่มีความเชี่ยวชาญแตกต่างกัน นำ Walk with the Crown ชมพื้นที่ที่เคยเป็นวังหน้าในอดีต ไม่พบว่ามีการกล่าวถึงขรัวโตในวังหน้าแต่อย่างใด ที่พบมากก็คือการแตกกรุของเจดีย์วังน้ำชน ใกล้สะพานกรุงเทพ ในส่วนนี้ไม่สามารถหาประวัติการแตกกรุของทางวัดว่าแตกกรุเมื่อไรเมื่อใดอย่างไร จึงไม่อาจยืนยันการแตกกรุได้ พระพิมพ์ที่ทรงพระราชทานส่วนใหญ่จะเป็นพิมพ์ปลกโพเม็ดและพิมพ์ปลกโพใบ แต่พิมพ์อื่นๆก็มีน้อยกว่า2พิมพ์นี้ เมื่อไม่สามารถหาหนังสือราชการยืนยันพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ 5 ได้ในส่วนนี้จึงไม่อาจรับฟังได้ว่ากรุบางน้ำชนในปีนั้นเปิดกรุหลังจากที่เจดีย์บรรจุพระพิมพ์ล้มเก็บไว้พอสมควร เพราะกรุนั้นมาเปิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2527 เท่าที่สืบค้นได้ จึงไม่เกี่ยวข้องกับยุคใดๆ ของรัชกาลที่ 5 น่าจะมีการเข้าใจผิด และไม่ทันปีระกาป่วงใหญ่ในปีพุทธศักราช 2416 แน่นอน จึงไม่อาจยืนยันเป็นที่แน่ชัดว่าสมเด็จกรุบางน้ำชนนั้น เกี่ยวข้องกับขรัวโตหรือเกี่ยวข้องกับรัชกาลที่ 5 รวมถึงการแตกกรุนั้นที่สามารถค้นหาได้คือปีพุทธศักราช 2527 หลังจากปีระกาป่วงใหญ่ถึง 110 ปีเป็นอย่างน้อย เข้าใจตรงกันนะ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook แก้วโป่งข่าม แก้วโป่งข่าม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งข่าม รายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งข่ามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ